สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผมซุปเปอร์ลักกี้ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับเป็นวันที่ 37 แล้วนะครับในการปั่นตัวละครโยริจิให้ถึง 13 ดาวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ได้พูดคุยกันนั่นก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะผมจะบอกว่าควรทำอันนั้นอันนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะว่าอะไรที่ไม่ควรทำบ้างนะครับแล้วก็มีบางอย่างแน่นอนนะครับที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะว่าไม่ควรทำอะไรนะแน่นอนครับอย่างแรกเลยนะครับพวกคัมภีร์แดงพวกคัมภีร์ม่วงพวกชิปพวก super chip ต่างๆพวกนี้เนี่ยนะไม่ควรที่จะเปิดเลยนะถ้าหากว่าเรานะเปิดหมดนี่นะครับเราก็จะไม่มีทำกิจกรรมนะเราควรที่จะเปิดในส่วนตรงนี้ในการทำกิจกรรมเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเรามี100อันเนี่ยนะเราก็เปิดเลยนะไม่ใช่นะของเหล่านี้นะอย่างที่เคยบอกนะว่าไม่ควรเปิดนะควรที่จะสะสมไว้นะครับให้ครบนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมไปนะครับแน่นอนนะครับหลายคนนะก็เหมือนผมเนอะอย่างเช่นในส่วนของอะไรครับแฟชั่นเนี่ยนะแน่นอนนะเหมือนกับเฮ้ยเหมือนกับมี200นะถ้าหากการันตีนี่นะครับมี340ใช่ไหมเราคิดว่านะเราดวงดีใช่ไหมไม่เเราดวงดีปุ๊บเอากดไปนะรอบที่7อาจจะได้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียบในส่วนของพวกหินที่จะสุ่มแฟชั่นในส่วนนี้นะ ผมว่าไม่นะ พวกอย่างนี้เนี่ยนะผมสุ่มแล้วนะผมคิดว่าโอกาสที่มันจะการันตีมีสูงมากๆนะว่าจะเป็นในส่วนของคัมภีร์แดงคัมภีร์ม่วงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เช่นในส่วนของนี่เหมือนการเรียกนักดาบอย่างเงี้ยนะใช้ตั๋วแดงนะในการเปิดนะหรือว่าตั๋วฟ้าในการเปิดนะควรที่จะมีการันตีไว้ให้อุ่นใจนะแน่นอนนะบางคนนะผมคิดว่านะแบบปุ๊บ หนึ่งครั้งนะลองเปิดหนึ่งครั้งเอ้ามาเฉยนะ10ครั้งมาเฉยนะครับ มันหลอกเรานะฮะผมก็เคยเหมือนกันนะ1ครั้งมาเฉย10ครั้งมาเฉยนะแล้วเราคิดว่าเอ้ย ครั้งต่อไปเนี่ยตัวที่เราต้องการจริงๆนะตัวที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันมาแบบนี้ มาแบบไวนะแต่ถ้าตัวที่เราต้องการจริงๆเนี่ยนะบอกได้เลยนะการันตีล้วนๆนะ <laughs> ด้วยประสบการณ์ของผมจริงๆนะผมก็เลยคิดว่าทุกอย่างเนี่ยนะควรที่จะการันตีนะ เนี่ยสมมุติว่าถ้าหากใครติดตามช่องของผมเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าแบบการันตีส่วนใหญ่นะพวกนี้นะ พวกแบบสุ่มพวกนี้นะการันตีซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยกันไว้นะว่าควรที่จะเก็บการันตีไว้นะอย่างเช่นพวกไอเทมต่างๆพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคัมภีร์ม่วงคัมภีร์แดงพวกนี้นะผมก็เก็บไว้นะเก็บไว้ทำกิจกรรมนะไม่ควรใช้แบบเขาเรียกนะไม่ควรใช้ นอกเหนือจากกิจกรรมนะ เห็นว่าเยอะแบบนี้นะ200เนี่ยเอ้ยอะไรไม่พอบางคนอะไรไม่พอเนี่ยเราอยากที่จะรีบที่จะอัพตัวละครมาต่อสู้ตัวอื่นคนอื่นๆใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนก็แบบแข่งขันกันใช่ไหมต้องการที่จะอัพระดับดาวไปเร็วแต่สุดท้ายนะถึงแม้ว่าจะชนะเขาได้นะแต่สุดท้ายเนี่ยเราไม่มี item นะแล้วเขาก็ดองนะพอเขาดองเสร็จเนี่ยเขาก็มีอะไหล่นะในการอัพตัวเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชิปพวกนี้นะพวกชิปเนี่ยก็คือใช้แค่40นะ super chip เนี่ยใช้40พอนะไม่ควรแบบเอ้ยเปิดใช้ไปเลยนะให้มันหมดนะไม่ใช่นะครับบางทีเนี่ยเราเปิดได้บางทีเนี่ยคนดวงดีนะเปิดอะไรก็ดวงดีนะแต่ถ้าหากว่าดวงแบบปกติหรือว่าดวงแย่เนี่ยการันตีแน่นอนนะพวกนี้นะก็พวก super chip เนี่ยก็เก็บสะสมไว้นะไม่ควรที่จะใช้โดยที่แบบไม่คิดนะบางทีหัวร้อนนะบางทีแบบหัวร้อนหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเปิดด้วยแบบคิดว่าเอ้ย เลิกละสมมติถ้าเปิดไม่ได้เลิกเลยนะผมก็เคยคิดอย่างนี้นะเปิดไม่ได้เลิกเลยนะก็ สุดท้ายก็ เลิกไม่ได้นะ เพราะบางคนที่เติมมาเยอะนะแล้วแบบ อย่างเงี้ยเราคิดว่ามีความหวังนะอย่างเช่นตั๋วแดงใช่ไหมตั๋วแดงชมพีตั๋วฟ้าเนี่ยนะตัวดีเลยนะตั๋วฟ้าตั๋วแดงเนี่ยนะเปิดในตัวละครที่เราต้องการนะซึ่งเป็นเปิดตัว SSR ระดับสูงมากๆนะไม่จะเป็นในส่วนของโยริจินะอากาซาใหม่น้องเซอร์ก็มีแล้วนะสำหรับใช้ตั๋วแดงนี่นะครับก็เก็บสะสมดองไว้นะเพื่อที่จะทำดาวนะทำดาวนะคิดถึงอนาคตไว้ก่อนที่จะเปิด ถ้าหากคิดจะเปิดนะ แบบเหลือแบบจริงๆการันตี80ใช่ไหมแต่ว่า เรามี60ละเอ้ย คิดว่าจะเปิดใช่ไหมเราก็เปิดดูเปิดเปิดเปิดเอ้ยครั้งสุดท้ายสิมันต้องได้สิไม่ใช่เปิดไม่ได้ครับสุดท้ายนะหาเพชรไม่ทันครับเราก็ต้องเติมเงินนะในการที่จะให้มันการันตีถูกไหมครับถ้าได้ก่อนก็ถือว่าโชคดีนะแต่ถ้าหาว่าการันตีงานเข้าเลยนะในส่วนตรงนี้นะแล้วสุดท้ายเนี่ยนะก็คือพวกอะไหล่พวกนี้นะเราสะสมไว้เนาะไม่ควรที่จะเปิดเนาะก็คือมันตรงข้ามกันเนาะสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำมันตรงข้ามกันแน่นอนนะในส่วนตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะเปิดนะควรที่จะทำในส่วนของอะไรครับในส่วนที่จะมีกิจกรรมที่จะมาทำอัพระดับดาวนะแต่ว่าใครลองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ทำไปเรื่อยนะแต่ว่าขอให้มี item เพียงพอกับการอัพระดับ9กับ10ก็พอนะอย่างอื่น5กับ6เนี่ยผมก็ข้ามไปได้นะแต่9กับ10เนี่ยนะครับก็ควรที่จะทำนะเพราะว่าได้ในส่วนของของรางวัลดีมากๆนะแต่ว่าถ้าหากใครมีในส่วนของอะไรครับมีในส่วนของตั๋วรีเยอะนะครับ <coughs> ก็สามารถที่จะรีนะรีตัว10ดาวนะครับแล้วมันก็ได้2 2มันจะได้6 5 6ได้6เนาะได้6ได้9ได้10เนี่ยนะก็คือได้อีกเขาเรียก อีกช่องหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าอีกรางวัลนะเป็นรางวัลหนึ่งรางวัลเลยนะก็คือเราสามารถที่จะดองไว้ตรงนี้ใครดองไว้ก็ถือว่าโชคดีนะเราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอะไรเลยนะครับก็ไม่ควรใช้มั่วนะสำหรับในส่วนของตัว reset เหมือนกันนะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็พวกอื่นๆนะ ไม่ควรใช้มั่วเลยนะครับพวกเครื่องรางก็ไม่ควรใช้มั่วนะเพราะว่าเวลาที่เราจะเลือกนะแน่นอนครับมันสามารถที่จะ reset มาอัพได้อีกเรื่อยๆนะในส่วนของเครื่องรางตรงนี้นะนี่ครับเราสามารถ reset ได้ก็จริงนะแต่ว่าถ้าหากระดับสูงอย่างเช่น10 ดาวอย่างเงี้ยมันใช้ตั๋วรีเยอะนะครับในการทำเราอาจจะอัพ6ดาวก่อน5ดาวก่อนนะคือแล้วค่อยอัพไปถึงระดับที่สูงที่เราต้องการนะพอเรามาใช้แบบว่าใช้เสร็จนึเอ้ารับเกรดมาแปลงเนี่ยนะเราใช้เยอะมากเลยนะสำหรับการแปลงนะครับเราไม่ควรใช้มั่วในการอัพเครื่องรางนะในส่วนตรงนี้นะและที่สำคัญนะอย่างสุดท้ายนะผมบอกได้เลยนะอย่างแบบบางคนนะอันนี้คือไม่ควรทำเลยหรือว่าคนพลาดไปแล้วก็เสียใจด้วยนะครับในส่วนของเรื่องการ สับเปลี่ยนฮีโร่เนาะนะสับเปลี่ยนฮีโร่ก็คือการเอาไปที่ในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของการฝึกสอนเนาะมันจะมี reset ใช่ไหมมันจะมี reset อันเนี้ยโอเคนะ reset เนี่ยมันได้ของมาครบถ้วนแน่นอนนะสำหรับการ reset นะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะที่ ไม่ควรทำเลยนะก็คือเราที่ตัวละครใช่ไหมแล้วเราไปเลือกที่ในส่วนของอะไรอ่ะจะมีในส่วนของอะไรนะ แลกเปลี่ยนฮีโร่นะครับในส่วนของดารานะมันจะมีถ้าหากว่าดาราเนี่ยมันสามารถอัพระดับดาวได้ถูกไหมครับแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะที่ไม่ควรทำมากๆนะใครพลาดแล้วเนี่ยนะ พลาดแล้วก็พลาดเลยนะแล้วก็ไม่ควรทำอีกนะเพราะว่าอะไรครับในส่วนของตรงนี้นะแลกเปลี่ยนฮีโร่นะนี่แลกเปลี่ยนฮีโร่ปลดล็อกฮีโร่ใช่ไหมปลดล็อกฮีโร่ก่อนนะในส่วนตรงนี้นะครับมันคล้ายๆกับในส่วนของ reset ตัวละครเพื่อเอาอะไรนะแต่ว่าในส่วนของการแลกเปลี่ยนฮีโร่อันนี้เนี่ยนะครับมันแบบเขาเรียกเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าแย่มากเลยนะผมไม่คิดว่าใครจะมาพลาดนะเพราะว่านอกจากเสียตั๋วรีแล้วนะครับตรงนี้นะในส่วนตัวรี5อันนะแล้วก็เสียตัวละครนะตัวละครไปเลยนะเช่นผมเลือกตัวนี้ไปนะต้องมีตัวละครซ้ำ5ตัวนะสำหรับตัวที่เราต้องการแลกเปลี่ยนนะสมมุติว่าผมเอาโยริจิมาแลกเปลี่ยนนะอย่างเช่นเพื่อนๆต้องการที่อากาศะใหม่ถูกไหมอากาศะใหม่มี5ตัวเนี่ยก็สามารถทำตัวละครได้ถึง10ดาวเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับกดปุ๊บนะมันเปลี่ยนได้ให้เลยนะครับแต่ว่านะครับเปลี่ยนให้เลยเนี่ยอะไรทั้งหมดเนี่ยโยริจิ5ตัวเนี่ยก็จะหายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่คุ้มเลยนะอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปย่อยหรือว่าเอาไปอัพระดับดาวตัวอื่นได้หรือว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราจะกลับมาเล่นตัวนี้ใหม่ก็สามารถทำได้นะแต่ถ้าหากว่านะครับ เราเลือกนะโยริจิเป็นอะไรนะครับแล้วเราเลือกเป็นอากาศะปีศาจนะเราเลือกค่าตัวนี้เป็นอากาศะปีศาจใหม่นะครับ ได้อาสาปีศาจใหม่แน่นอนครับ แต่ว่าอะไหล่โยริจิ 5 อันนี้ที่ได้มาแสนลำบากเนี่ยจะหายไปเลยนะครับหายไปเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะในส่วนตรงนี้นะ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนฮีโร่นะไม่ควรมากๆเลยนะสำหรับการเล่นนะในส่วนตรงนี้นะ การแลกมาแลกเปลี่ยนนะมั่วอย่างนี้ไม่เอานะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะในส่วนตรงนี้นะครับ ใครพลาดแล้วนะ เสียใจด้วยนะ คุณไม่ได้อะไรกลับมานะ แต่ถ้าคุณมาใช้ในการอะไรครับ reset เนาะ reset พวกนี้มันก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้เห็นไหมสมมุติถ้าผมเอาทามาโยมานะ มันสามารถได้ตัวอะไหล่คืนนะ แล้วก็ได้พวกอะไหล่พวกนี้กลับมานะครับ แล้วเราก็ไปทำตัวที่เราต้องการทำได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วเราก็ได้อะไหล่กลับคืนมาด้วยนะ เพื่อที่ไปอัพหรือว่าเราเบื่อแล้ว เราต้องการกลับมาเล่นใหม่นะ เราก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็บอกสิ่งต้องห้ามนะ ไปคร่าวๆนะเนี่ยคร่าวๆเลยนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะที่ผมเน้นย้ำนะ ไม่ควรที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนแบบนี้นะ โดยเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้นะแลกเปลี่ยนตรงนี้ห้ามเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันที่ 37 นะ ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ